สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะทำเมนู ผัดพริกขิง ผักบุ้งครับ หมูสามชั้น เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาหมูมารวนก่อนนะครับ สามชั้นให้น้ำมันมันออกหน่อยเพราะว่า หมูสามชั้นมันมากครับ รวนหมูเลยนะครับ รวนสักพักหนึ่งนะครับ พอให้ได้แตกมันนิดๆก็พอฮะ ไม่ต้องให้มันออกหมดนะฮะ อันนี้ผมรวนมาได้ประมาณ 5-10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะพักแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมาผัดน้ำพริกแกงที่ผมได้ทำคลิปหน้าก่อนไปแล้วฮะ เพราะว่าผมทำน้ำพริกแกงเอง โอเค
สบาย
ครับ เดี๋ยวเราเริ่มใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยนะครับ ผัดน้ำพริกแกงก่อน
ไม่เป็นไร
อันนี้น้ำพริกแกงที่ผมทำเองครับ เพราะว่าน้ำพริกแกงซื้อบางทีเผ็ดนะฮะ แล้วก็ทานไม่ไหว อันนี้เราทำเองเราใช้พริก แห้งเม็ดใหญ่ มันก็จะได้เนื้อพริกแกงเยอะ กว่าถ้าเราซื้อน้ำพริกที่เขาทำขายเนี่ยมันจะเผ็ดมากฮะ เดี๋ยวเราผัดพริกแกงให้แห้งก่อนนะครับ สักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่น้ำมัน ครับ พริกแกงเริ่มหอมแล้วครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไฟอ่อนๆนะครับ อย่าใจร้อนนะฮะ ให้น้ำในพริกแกงของงวดสักนิดหนึ่งแล้วค่อยใส่น้ำมันนะครับ ตอนนี้กลิ่นในครัวนี้หอมมากเลยครับ ฉุนแล้วแต่ว่ายังทนได้ครับ ครับ พอน้ำพริกเริ่มแห้งแล้วเราก็เติมน้ำมันเลยนะครับ น้ำมันพืชอะไรก็ได้ ผมใช้น้ำมันรำข้าวครับ เติมน้ำมันแล้วเราก็ผัดต่ออีกสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งน้ำพริกนี้เยอะนะฮะ แบ่งไปทำแกงป่าด้วยครับ เพราะว่าใช้พริกสูตรเดียวกันเลย ต้องผัดน้ำมันเหมือนกัน เติมอีกนิดนึงครับให้น้ำมันกับพริก ดูเหมือนจะเข้ากันหน่อยครับ แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อยใส่หมูฮะเติมหมูที่เรารวนด้วยและหมูสดด้วยครับ ครับพอน้ำพริกได้ที่แล้วเราก็เอาหมูใส่เลยนะครับที่รวนไว้ พร้อมหมูสดด้วยครับ ฮะ เริ่มผัดเลยนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งพอหมูสุกแล้วเราก็จะเริ่มใส่ผักบุ้งนะครับ
น้ำพริกเข้าเนื้อหมู
หลังจากที่น้ำพริกเข้าเนื้อหมูแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เติมน้ำนิดหนึ่งครับ ครับ เราก็จะเติมผักบุ้งส่วนที่เป็นก้านข้างล่างก่อนนะครับ ส่วนยอดไว้ใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ ผัดไฟปกตินะครับอย่าไฟแรงนะฮะ หลังจากนั้นเราก็หาฝามาปิดครอบไว้ก่อนนะฮะ ครอบไว้ให้ผักบุ้งสลบอะครับ ครับหลังจากเราปิดฝาครอบไว้สักพักหนึ่งให้ผักบุ้งสลบเดี๋ยวว่าเปิดดูเลยนะครับว่าเป็นไง โอ้โห โอเคเลยครับเดี๋ยวปรุงรสได้เลยฮะใส่ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ น่าทานมากเลยครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาน่าจะ2ช้อนโต๊ะนะผมชอบทานรสจัด คือว่า หวานเค็มกลมกล่อม ครับเดี๋ยวเรามาผัดต่อครับ หลังจากปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ผัดไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาชิมดูนะครับ รสชาติจะออก หวานเค็มกลมกล่อมนะฮะอย่าให้เค็มมากหรือหวานมากเกินไปนะฮะ มันจะทำให้ เวลาทานแล้วรู้สึกหวานมากเกินไปหรือเค็มมากเกินไปเอาพอดีพอดีครับ
หมูปัง
หยอดน้ำปลานิดนึงนะครับอร่อยฮะเวลาทานกับข้าว
มีกั้งไว้กับข้าวหน่อย เนี่ย
คลิปนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ